สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาไปดูสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลบ้านคลองสวนอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าบ้านคลองสวนเขามีอะไรดีกัน ไปดูกันเลย ก่อนอื่นมาทราบที่มาของชื่อบ้านคลองสวน แต่เดิมพื้นที่ของตำบลบ้านคลองสวน เป็นพื้นที่ติดต่อมาจากเขตราชบุรณะหรือทุ่งครุในปัจจุบันของกรุงเทพมหานคร ประกอบอาชีพทำสวนส้มเขียวหวาน พันบางมด และการเดินทางในอดีตจะใช้ลำคลองเป็นทางสัญจร โดยมีลำคลองอยู่หลายสาย ที่ใช้เป็นเส้นทางไปสวนส้ม จึงเรียกบริเวณนี้ว่าบ้านคลองไปสวน และเพี้ยนมาเป็นบ้านคลองสวน ในปัจจุบันตำบลบ้านคลองสวน เป็นตำบลหนึ่งของอำเภอพระสมุทรเจดีย์ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของอำเภอพระสมุทรเจดีย์มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 53 ตารางกิโลเมตร แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 4 หมู่บ้าน ซึ่งปัจจุบันอยู่ในเขตการปกครองขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลองสวน ถือเงินจะไปฝากที่ไหนกันครับ
น้องส้มวันนี้พี่เอาเงินสัจจะของตำบลบ้านคลองสวนมาฝากจ้า
ได้เลยค่ะ ตอนนี้พี่หน่องนะคะ มียอดทั้งหมด1,500นะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพี่หน่องเซ็นตรงนี้นะคะ
พี่ๆเขาฝากเงินสัจจะเพื่อเข้ากลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจ้า แนวทางการพัฒนาตำบลสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตเขาทำกันยังไง 1. การบริหารจัดการ
สองคอแล้วก็จะมีสีเขียวอ่อนๆ
การจัดทำสารสนภูมิศาสตร์ GIS เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
สามเส้นจะรวมกันจะเป็นเส้น
การวิเคราะห์ข้อมูลและการจัดทำแผนพัฒนาตำบล
ใช่เส้นสีฟ้าเส้นเดียวเนี่ย จะเป็นตัวบอกว่าหมู่บ้านเราหรือชุมชนเรามีปัญหาอะไรโดยดูค่าที่น้อยที่สุดแต่ตัวกลางจะมีแมงมุมอยู่แมงมุมเนี่ยมันมีพิษร้ายอะไรที่เข้าใกล้แมงมุมเนี่ยคือสิ่งที่อันตรายที่สุดจะดูเนี่ยอย่างดูเนี่ยอะไรน้อยที่สุดครับตรงนี้
คณะทำงานขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตมีความรู้ความเข้าใจสามารถใช้ CAA โปรแกรมซึ่งประกอบด้วยการกรอกข้อมูลจวทกชช2คการวิเคราะห์สภาพปัญหาคุณภาพชีวิตและการวิเคราะห์ระดับคุณภาพชีวิต ผลการวิเคราะห์ชุมชนด้วยโปรแกรม CAA ระดับหมู่บ้าน จากตารางพบว่าตำบลบ้านคลองสวนทั้ง 4 หมู่บ้านมีปัญหาทางด้านการพัฒนาด้านอาชีพ
ขอบคุณค่ะหนูก็รับไปลูก
เล็กน้อยๆดูแลกันนะคะ
แล้วนอนกันไงเนี่ย
ถ้าอยู่แบบเนี้ย เป็นแบบนี้เวลาฝนตกมันก็รั่วก็ต้องเอากระมังอะไรมารอง
คณะทำงานขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตจัดทำแผนบูรณาการโครงการตามข้อมูลสารสนเทศที่ได้วิเคราะห์เพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP SME วิสาหกิจชุมชน บิสคลับ และส่งเสริมการตลาดสินค้าสู่สากล
แล้วถึงจะค่อยมาคิดอีกทีหนึ่งแล้วคนที่ ฝากครบ1 ปีแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะกู้เงินเอาไปลงทุนตามระเบียบของเราที่เรากำหนดกันไว้
ครับทางปั๊มปตท.ประชาอุทิศ 90 นะครับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะให้ความร่วมมือ กับทางคณะขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบนะครับ โดยขับเคลื่อนผ่านโครงการตลาดประชารัฐของกรมพัฒนาชุมชนนะครับกระทรวงมหาดไทย โดยทางปั๊มเนี่ยจะสนับสนุนพื้นที่ของปั๊มปตท.ประชาอุทิศ 90 นะครับเพื่อให้ทางกลุ่มอาชีพหรือกลุ่ม OTOP หรือกลุ่มสัมมาชีพนะครับได้มีช่องทางในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ โดย ในการสนับสนุนครั้งนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ในปั๊มซึ่งจะทำให้ ช่วย เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในตำบลคลองสวนด้วยนะครับ
พัฒนาชุมชนอำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับ ก็ร่วมกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลองสวน จัดกิจกรรมตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้ เพื่อที่จะให้การช่วยเหลือนะครับกับเกษตรกรและก็ผู้ประกอบการที่ประสบปัญหาโควิด -19 ครับ